สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชามนศรีเสนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องงานวิจัยกับดรธนพล เพ็ญรัตน์ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ท่านมีงานวิจัยที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ งานวิจัยนี้คืองานวิจัยการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดจากอาจารย์อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนพลคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนอาจารย์ช่วยเล่างานวิจัยของอาจารย์สักนิดนึงนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มาความสำคัญเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ก็งานวิจัยหลักของผมนะฮะที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นงานวิจัยเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนนะฮะ โดยพื้นที่ปนเปื้อนเนี่ยจะเน้นที่พื้นที่ปนเปื้อนในที่เกิดจากกิจกรรมทางอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ ที่ปนเปื้อนด้วยสารเคมีอันตรายนะฮะ ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงนะครับทางสุขภาพต่อประชาชนนะฮะ ก็ต้องขอเท้าความนิดนึงว่าผมเพิ่งเรียนจบกลับมานะครับ เพิ่งกลับมาอยู่ที่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้สักเจ็ดเดือนเองนะครับ ซึ่งก็ตอนที่ไปเรียนก็ทำงานทางด้านนี้พอดีนะฮะ โดยที่เน้นการใช้วัสดุนาโนนะครับ nano materials ในการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน แล้วพอกลับมาปุ๊บก็ได้จังหวะดีนะฮะ จังหวะดีพอดีก็เลยได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการนะครับในในคณะทำงานย่อยที่สามนะครับ เรื่องของการระบบติดตามตรวจสอบมลพิษในน้ำใต้ดินนะฮะ แล้วก็เทคนิคการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนนะครับ ภายใต้โครงการความร่วมมือแก้ไขปัญหาวิกฤตนะฮะทางด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ไซน์โดยห้า ห้ากระทรวงด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีทางนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นเป็นประธานนะฮะ ก็เลยทำให้ผมได้ได้เข้าไปเห็นสถานการณ์นะครับของพื้นที่ปนเปื้อนนะฮะที่เกิดขึ้นในในนิคมอุตสาหกรรมในในบ้านเราซึ่งมีเยอะตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้างตื่นตัวนะครับ เริ่มจะเริ่มมีกฎหมายการจัดการต่างๆตามมานะฮะ ก็เลยนำมาซึ่งงานวิจัยในสองสายที่ผมทำนะครับ สายหนึ่งก็คือเราจะเน้นไปด้านการพัฒนานะฮะเทคโนโลยีที่ใหม่ๆนะครับ จะเน้นทางด้านด้าน science ด้านด้านวิทยาศาสตร์และด้านเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ อีกสายหนึ่งนะฮะก็จะเป็นด้านของการจัดการนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะพูดกันจริงๆประเทศเรานะฮะก็ยังเพิ่งเริ่มนะครับทางด้านการจัดการพื้นที่ปนเปื้อนนี้นะฮะก็ยังตามหลังประเทศที่เป็นผู้นำอย่างสหรัฐอเมริกา สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยนะฮะระบบมูลฐานต่างๆนะครับระบบกฎหมายระบบจัดการพื้นฐานหลายๆอย่างก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะฮะผมก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในระบบการจัดการนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นงานวิจัยจะเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นงานวิจัยที่เป็นทางด้านเกี่ยวกับแลบนะครับซึ่งทำที่คณะวิศวะของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีนิสิตปริญญาโทมาทำเป็นแลบพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆใช้วัสดุนาโนนะครับส่วนในงานส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นงานที่ลงพื้นที่จริงนะครับในด้านการจัดการซึ่งอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีที่นำสมัยนักนะฮะแต่ว่าเน้นในการใช้งานในพื้นที่จริงเป็นหลักครับ
เอ๊ะอาจารย์คะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยค่ะว่าวัสดุนาโนเนี่ย
ครับ
คืออะไรแล้วก็เอามาใช้ในการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนอย่างไรคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะวัสดุนาโนก็เป็น วัสดุที่มีขนาดเล็กกว่านะครับหนึ่งร้อยนาโนมิเตอร์นะครับหนึ่งร้อยนาโนมิเตอร์ก็คือสิบกำลังลบเก้านะฮะเล็กมากๆเลยเขาบอกว่าถ้าเอาเส้นผมเรานะฮะผ่าเป็นแปดเสี่ยงเนี่ยนะครับก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยนาโนมิเตอร์ได้เล็กมากๆเลยนะครับ การพื้นการปนเปื้อนต่างๆที่กำจัดยากจริงๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นการปนเปื้อนในในดินและน้ำใต้ดินนะครับซึ่งเทคโนโลยีสมัยเก่าๆนะครับเก่าสุดเลยก็คือเราก็พยายามขุดมันออกมานะฮะหลายๆครั้งการปนเปื้อนมันอยู่ลึกมากนะครับขุดไม่ได้เราก็พยายามจะสูบมันออกมานะครับแต่ว่าสารที่กำจัดยากและเป็นพิษต่อประชาชนมากๆมันจะเป็นสารที่เรียกว่า hydrophobic นะครับเป็นสารที่มีลักษณะเหมือนน้ำมันแต่ว่าเป็นพิษนะครับเวลาสูบเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกมานะฮะและการปนเปื้อนมันจะอยู่ลึกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของวัสดุนาโนก็คือด้วยความที่มันขนาดเล็กนะฮะเราสามารถส่งมันไปใต้ดินนะครับสามารถไหลผ่านนะฮะช่องดินเล็กๆเข้าไปเพื่อที่จะไป สลายแหล่งกำเนิดของสารพิษเหล่านี้ใต้ดินได้เลยโดยที่ไม่ต้องขุดหรือไม่ต้องสูบออกมานะครับ ครับ
ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าอาจารย์เอ่อจะ นำไปเป็นแผนในการใช้ทำอะไรต่อได้อีกไหมคะ
ฮะก็คือทั้งทั้งสองสายนะครับเป้าหมายของผมก็คือสุดท้ายทางด้านเราจะพยายามนะครับที่จะทำงานร่วมมือกับหน่วยราชการนะฮะแล้วก็ บริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องที่จะที่จะได้ใช้ประโยชน์จากงานวิจัยนี้จริงๆนะอย่างอย่างปัจจุบันผมก็จะทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับกรมกรมส่งส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีทาง บริษัทปตทด้วยนะฮะที่มีมีพื้นที่ที่เขาให้เราเข้าไปดูแลจัดการ หลังจากทำงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นในแลบหรือในพื้นที่แล้วนะครับเราก็พยายามจะจะผลักดันนะฮะให้ให้เขาเห็นว่างานวิจัยนี้มีประโยชน์นะฮะและน่าจะนำไปใช้ต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อาจารย์มีอะไรแนะนำนิสิตหรือบุคคลทั่วไปที่เขาสนใจนะคะว่าอยากจะทำงานวิจัยนี้หรือว่าสนใจอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ
ครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
ครับครับก็อย่างงานงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นในแลบหรือในพื้นที่นะฮะอย่างตอนนี้ ผมก็รับนิสิตนะครับเข้ามาทำ Senior Project แล้วก็ปริญญาโทด้วยนะฮะนิสิตที่สนใจเข้ามาทำก็ก็ยินดีครับอยากจะประชาสัมพันธ์ต่อไปรุ่นต่อไปด้วยนะฮะว่าถ้ามีนิสิตที่สนใจนะครับทางด้านนี้ก็เดินเดินเข้ามาคุยกับผมได้ว่าอยากจะเข้าร่วมมันมีโปรเจกต์ไหนบ้างนะฮะก็จะได้ให้นิสิตได้มีประสบการณ์ในพื้นที่จริงๆแล้วก็ได้ลองเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งผมผมมองว่าด้านการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนมันยังใหม่กับประเทศเราอยู่แล้วก็ เราต้องการนะครับนิสิตนะฮะบัณฑิตที่จบไปที่มีความรู้น่าจะช่วยได้ทั้งในภาคของไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการเอ่ยนะฮะเป็น ข้าราชการนะครับหรือหรือจะเป็นทำงานอยู่ตามบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆก็แล้วแต่นะฮะส่วนผมก็อยากจะฝากไปถึงทาง ภาคส่วนของประชาชนนะครับหรือทาง ข้าราชการในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็เหมือนกันนะเพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยนะครับเขาจะออกกฎหมายใหม่ก็คือเขาจะถ่ายโอนอำนาจนะครับให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นผู้จัดการกับการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีองค์ความรู้อะไรที่ที่ทาง องค์กรเห็นว่าผมอาจจะมีประโยชน์ช่วยได้ผมก็ก็ยินดีนะครับ ครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราได้รับองค์ความรู้ที่มีประโยชน์มากขึ้นเลยค่ะ ในงานวิจัยนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ที่จะติดต่ออาจารย์หรือว่าจะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนพลมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ